วันนี้นะครับ Prodrive พามาชม ปอร์เช่อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น 992 GTS คันแรกของเรานะครับ จากภายนอกเนี่ยถ้าสังเกตความแตกต่างก็คือพวกกันชนนะครับจะเห็นเลยว่าได้เป็นตัวกันชน sport design มาจากโรงงานเลย โดยที่ไม่ต้องเพิ่มออปชันตัวล้อเนี่ยจะเป็นลายใหม่พิเศษสำหรับ GTS แล้วก็จะมีตรงกลางจะเป็น center lock นะครับ จานเบรกก็จะใหญ่กว่าตัวปกติทั่วไป คันนี้เนี่ยเดิมๆแรงม้า 480 แรงม้าครับ เอามาจูนของ PP Performance ขึ้นเป็นกว่า 605 แรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้เนื่องจากพละกำลังเยอะขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ เลย จูนเกียร์ PDK ด้วยให้รองรับนะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนสับเกียร์ได้ต่อเนื่องไวขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางอเมริกาค่อนข้างนิยมเลย ภายในเนี่ย GTS จะเน้นเป็นพวกภายในที่เป็นสีดำตัดด้ายแดงนะครับ พวกเบาะ แล้วก็คันนี้ใส่ออปชั่นคาร์บอน อีกจุดเด่นหนึ่งของ GTS ก็จะเป็นพวก Alcantara ครับ ที่จะใช้ไปตามข้างประตูตามหลังคาเนี่ยจะให้มาตามเป็น standard เลยนะครับ คันนี้นอกจากมาจูนแล้วก็ทำท่อ iPE Innotech ด้วยครับ ต่อกับวาล์วเดิมได้เลยของรถ ปุ่มสปอร์ตอะไรทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลย ไม่ได้เสียไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับทาง YouTube ชื่อว่า Prodrive Bangkok หรือทาง Facebook Instagram นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ